สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์คือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศคือเก่านะครับพี่น้อง มาเบิ่งกล้วยเนาะ กล้วยหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้กำลังขยายพันธุ์ไอ้กล้วยนากไหมพี่น้อง กล้วยนาก กล้วยมงคลน่ะเนาะ ครับ สิพามาเบิ่งหน่อเขาครับพี่น้อง ขนาดหน้าแล้ง ขนาดว่าหน้าแล้งเนาะพี่น้อง เขายังแตกหน่อดีอยู่ เพราะว่า <coughs> หดน้ำเขาเนาะพี่น้อง นี่ก็เพิ่งหดน้ำไปเมื่อวานนะครับพี่น้อง เห็นบ่ อยู่สวนเกษตรนี่ก็เอาไอ้หญ้ามาคลุมเพิ่นไว้แหมพี่น้อง เอาหญ้ามาคลุมเพิ่นไว้ แล้วบัดนี้ มันแตกหน่อแหมพี่น้อง เบิ่งดู เนี่ย แตกหน่องามๆ พี่น้อง เนี่ยครับ หน่อใหญ่ๆ พร้อมที่สิขยายเด้อครับพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็กำลังหน้าฝนเนาะ หน้าฝนกำลังสิมาครับพี่น้อง สวนใดต้องการ สวนใดต้องการหน่อพันธุ์เนาะพี่น้อง อยู่สวนเฮามีแบ่งปันอยู่เด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ คลุมไว้แล้วมันเกิดไหมพี่น้อง ก็ได้ เนี่ย ดูว่าน้อยๆ เนาะเด้ครับพี่น้อง แต่ละกอ เนี่ย คือคลุมเข้าไว้แล้วเขาก็แตกหน่อเนาะ คือดินมันซุ่มนำล่ะครับพี่น้อง อันนี้เป็นดินร่วนปนทรายนะครับพี่น้อง ดินร่วนปนทรายเนาะ เนี่ยครับ ดินร่วนปนทรายมันก็เลยมีหน่อแน่นะครับ เทิงกับคลุมหญ้าเขาไว้ไหมพี่น้อง คลุมหญ้าเขาไว้แล้วก็ เนี่ย เขาแตกหน่อขึ้นมา มึงดูสิ หน่อแดงๆ แตกอ้อมกอนะครับ อันนี้ ตอนนี้ขยายไว้สี่ห้ากอนะครับพี่น้อง อันนี้เฉพาะส่วนทางนี้เด้ เดี๋ยวมันสิมีส่วนทางอื่นอีกอยู่ เนี่ยครับ ขยายไว้ใต้ป่ายาง แล้วก็กำลังสิออกหัวปลีก็มีพี่น้อง เห็นบ่นี่ กำลังจะออกหัวปลีเนาะ อันนี้เป็นกล้วยนาก เป็นกล้วย ถือว่าจัดอยู่ในกลุ่มของกล้วยหายากเนาะครับพี่น้อง เป็นกล้วยมงคลเนาะ หน่วยเขาสิออกแดงๆ แดงๆ ออกม่วงๆ เนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ แดงๆ ออกม่วงๆ เวลาเขาสุกเขาสิเป็นสีเหลือง สีเหลืองออกแดงๆ เนาะ เหลืองอมแดง เนื้อในเขาสิเป็นสีส้มๆ เด้อพี่น้อง สำหรับกล้วย หน่วยกล้วยเนาะ นี่แหละครับ <coughs> เนี่ยมันกำลังแตกหน่อไหมพี่น้อง มึงดู การรดน้ำก็สามมื้อเทื่อแหละครับพี่น้อง เนี่ย กำลังแตกหน่อ บ่ทันได้แต่งใบเขานะครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวสิตกเครือแล้วล่ะครับนี่ ใกล้สิตกเครือแล้ว เนี่ยบ่ทันได้แต่งกอเขา เบิ่งดู หน่อกำลังงามพี่น้อง กำลังพอขยาย เนี่ย หน่อใหญ่ๆ นะครับ สวนใดต้องการก็แจ้งเข้ามานะครับพี่น้อง เฮามีแบ่งปันอยู่พุ้นน่ะ กำลังแตกหน่อ กำลังแตกหน่อหลายพี่น้อง ก็คือดายหญ้าเนาะ ดายหญ้าเศษใบไม้ เศษหญ้าเศษใบไม้ก็มาคลุมไว้นะพี่น้อง มันก็เลย พอเขาซุ่มแล้วมันก็เลยแตกกอแตกหน่อเนาะ พอดีอย่างหนึ่งก็ต้นเขาอุดมสมบูรณ์นำล่ะครับ เขาก็เลยแตก อันนี้ก็เอามาปลูกสองหน่อเด้ครับ นี่เห็นบ่ สองหน่อแล้วเขาก็แตกหน่อออกมานะ พร้อมจะขยายครับ หน่อสวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย สนอกสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับพี่น้อง สวนเฮามี นี่ก็เป็น ซีกนี่เป็นงาช้างนะครับพี่น้อง เห็นบ่ งาช้างทันมีหน่อนะครับ แต่เขาแตกหน่อก็คราวเดียวกันล่ะครับ งาช้างนี่ขึ้นคราวเดียวพึบๆๆๆ เลย เนี่ยครับ ปลูกได้ประมาณ อันนี้ที่เอามาขยายนี่ประมาณ 8 เดือนนี่แหละครับนี่ 8-9 เดือนนะครับ เขาที่ถึงออกหน่อแล้วเนี่ย ออก ไม่ใช่ออกหน่อ ถึงแตกเครือแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็สิทยอยทยอยกันออกมาแล้วครับนี่ ส่วนมากอะ เขาจะนิยมบ่นของดำกันนะครับพี่น้อง นิยมบ่นของดำกัน แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่อยู่สวนนี่ก็คือ เวลาเอาไปขายนะครับ ถ้ามันมีหน่วยมีผลผลิตอะเนาะ เอาไปขายก็ส่วนมากจะเป็นลูกค้าพวกอินโดนะครับ กลุ่มอินโด ฟิลิปปินส์ ที่เขาเห็นแล้วเขาก็ซื้อเลยนะครับ เพราะว่าเฮาก็ขายบ่แพงนะครับ เพราะสวนของสวนเฮาเอง ก็ราคาลูกค้าหยิบต้องกันได้เนาะ เนี่ยครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะ เนี่ยก็กำลังสิตกเครือแล้วล่ะครับพี่น้อง กำลังงาม เนาะ ส่งทั่วไทยไปทั่วทิศนะครับ สำหรับหน่อกล้วยเนาะ บ่ว่าสิเป็นหน่อกล้วยหักมุกเฮาก็ยังมีนะครับ หักมุกสีทองนะครับ แล้วก็เทพนมเฮาก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็นากที่เฮาปลูกไว้อยู่สวนเฮาหลักๆ ก็คือมีสามอย่างนี่แหละครับ ที่เน้นๆ เนาะ ก็มีนาก มีเทพนม แล้วก็มีงาช้างนะครับ แล้วก็รองลงมาก็สิมีกล้วยหอมเตี้ยนะครับ กล้วยหอมเตี้ย แล้วก็หักมุก หักมุกนี่ก็ออกดีครับ ออกตลาดดีครับ หักมุก ออกสู่ตลาดดี ลูกค้าก็ต้องการ แล้วก็ช่วงหน้านี้กำลังสิเข้าหน้าฝนนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่เตรียมพื้นที่ไว้เนาะ พื้นที่ว่าง ก็เอากล้วยไปแซมก่อนก็ได้นะครับพี่น้อง ก็ติดต่อสวนเกษตรเฮาเข้ามานะครับ เฮาพร้อมส่ง ปลูกประดับก็งามครับพี่น้อง ปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ กลุ่มลูกค้าหลายๆ คนที่สั่งจากสวนเฮาไป เขาก็ไปปลูกไว้หน้าบ้าน แล้วก็มีการถ่ายรูปมาให้เบิ่งพร้อมครับพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเห็นประสบผลสำเร็จเนาะครับพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้หน้าบ้านเพิ่นก็เป็นเครื่องประดับเนาะ เป็นพืชประดับ ไม้ยืนต้นที่ประดับเนาะ ให้ผลผลิต <coughs> หน่อเขาก็งามพร้อมเนาะครับพี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ขึ้นอยู่กับไอ้การดูแลของเฮาพร้อมเนาะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าซื้อไปแล้วเอาไปปลูกก็บ่ดูแลเขา มันก็คือว่าแหละนะครับ ถ้าปล่อยเขาตามธรรมชาติ เขาสิอยู่แบบธรรมชาติเนาะ ถ้าเฮาดูแลเขาแหน่ มันก็งามครับพี่น้อง ก็งาม ก็ให้ผลผลิตดี <coughs> ให้ผลผลิตดีเนาะ อันนี้แค่เป็นบางส่วนนะครับ ที่ได้แยกเขาออกมานะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้ขยายไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับหน่อกล้วยนะครับ หน่อกล้วยหน้าแล้งเนาะ ก็เริ่มสิเข้าหน้าฝนแล้วล่ะครับ ช่วงนี้ก็ แต่ก็ยังอยู่หน้าแล้งอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้เข้าถึงหน้าฝน แต่ก็เป็นช่วงที่เริ่ม แต่ว่าถ้าเฮาเตรียมของปลูกไว้แต่ตอนนี้ มันก็พอหน้าฝนมามันก็งามเลยเด้พี่น้อง ลองสังเกตเบิ่งเด้อ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ตัดสินใจก็รีบตัดสินใจเด้อพี่น้อง ถึงเวลาลูกค้าสั่งมามันก็แป๊บเดียวจั่งซี้เนาะครับ แบ่งได้อยู่ดอกครับ แบ่งได้อยู่ บ้านละสามหน่อ สามหน่อ ก็คือ มีเทพนม มีงาช้าง แล้วก็มีกล้วยนากนี่แหละครับ สามารถที่จะแบ่งได้อยู่นะครับพี่น้อง หลังละ3ต้นนะครับ หลังละ3ต้น พร้อมส่งนะครับพี่น้อง เวลาเราส่งสิตัดออกประมาณจักให้เหลือไว้จักฟุตหนึ่งนะครับ ฟุตกว่าๆ พอแต่ว่าถ้าไปส่ง ถ้ามารับเองก็ได้ต้นใหญ่ๆไปเลยครับพี่น้อง ต้นใหญ่ๆงามๆไปเลยนะครับ ถ้าเราส่งเราก็จะมีการตัดหน่อมันนิดนึงนะครับ เพื่อน้ำหนักมันจะได้ไม่เยอะนะ ค่าจัดส่งจะได้ไม่ต้องแพงนะครับ แต่ถ้ามารับเองก็ได้หน่อสวยๆไปเลย หน่อสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยหน่อสวยๆแบบนี้ไปเลย อันนี้เป็นบางตัวอย่างเนาะ เนี่ยจะได้หน่อดาบ หน่อดาบหน่องามๆไปเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยหน่อแบบเนี้ยขุดกันสดๆ ทางสวนจะขุดแบบสดๆเด้อพี่น้อง ขุดแล้วก็ส่งเลย บ่ได้ขุดไปแช่ไว้ บ่แม่นหน่อกล้วยเก่าเนาะครับ หน่อกล้วยขุดใหม่ตลอด งามๆครับพี่น้อง สนอกสนใจก็ฝากสวนเกษตรไว้นำแน่นะครับพี่น้อง สวนเกษตรบ่าวนนท์เนาะ มีหยังก็เรียกหา เรียกใช้กับสวนเกษตรบ่าวนนท์ได้ครับพี่น้อง อันนี้เป็นแค่กล้วยนากเนาะครับ เอากล้วยนากมาอวดพี่น้องซื่อๆนะครับ ของทั้งหมดนี่อยู่สวนเฮาเองหมดเลยครับพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อไผ บ่แม่นว่ามีออเดอร์แล้วไปติดต่อสวนนั้นสวนนี้มา บ่แม่นเด้อครับพี่น้อง อันนี้เฮาเอาจากสวนเฮาสดๆเลยนะครับ ขุดจากสวนเฮาเลยนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปกล้วยนากนะครับ คลิปกล้วยนากก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาไว้นำแน่นะครับพี่น้อง ฝากคลิปกล้วยนากไว้นำแน่นะครับ ก็อย่าลืมเป็นให้แรงเชียร์แรงใจให้กำลังใจกันเด้อครับพี่น้อง สำหรับสวนเกษตรบ่าวนนท์เนาะ ชุดนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ